เดี๋ยวพอเก็บกันปีนังสิบเอ็ดนะสอกล้องตัดเหมือนเดิม มาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อากาศได้เป็นใจนะสอ กล้องตัดเหมือนเดิม ปีนังสิบเอ็ด พอดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อากาศไม่เป็นใจแต่ลงอยู่สอลงเห็นตอนลงอยู่ มีการ ทะเลาะวิวาทด้วย เตะกันสองสามครั้งอยู่เอาเอาการอยู่ไอ้ปีนังสิบแปด ครั้งที่สองครั้งแรกกลางป่าอ้อย ครั้งที่สองมาลานจริงเลยสอ ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ปีนังสิบแปดสอ เอาดีอยู่ ติด หนึ่งนิ้วสอหนึ่งนิ้ว จะลองจะเอาให้มันเอามันจะเอาไหม ต้องตัดสอแต่ตอนลงเห็นอยู่ ต้องดูสองคลิป อีกนิดเดียวก็ไม่ได้ ตัดเลย นกลงแล้วนะสอเอากันแล้ว ตัดเฉยเลย เสียงกลางสอเสียงกลาง คูลากๆแต่ไม่มีอะไรหรอก เอาไปหน่อยเอาเร็ว เอาไหม เร็ว เอาไหมเร็ว เร็ว สู้หน่อยเสียงเออ ปีนังสิบแปดนะสอ พวกพี่ๆเขาไปบ้านแท่นได้ดีหมดแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เอาไหมเร็ว เร็ว มา มา มาเร็ว เร็วเอาไหม เอาไหม เร็ว มา ยังไม่เป็นอะไรหรอกสอ งึกงักงักอยู่ หน่อยเร็ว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  เออ วิ่ง ลูกปีนังตัวนี้ครูเดินเร็วนะสอ เดินเร็วมากเลย เร็วอีกเร็ว เร็ว เร็วเร็ว ปีนังสิบแปดนะสอเอาไหม มาเร็ว มา เอาไหม เร็ว เร็ว เจสอเอาอีกสักรอบมาลูกเอาเอาเร็ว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  เออ เออ เร็ว เออ เร็ว เร็ว เดิน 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 เร็ว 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 เอาเหยียบเร็ว เร็วเออ เร็ว เร็ว เอาไหมอีกไหม เดินพ่อบอกเดินเร็ว เจนะสอกลับบ้านแล้ว อีกสักรอบไหมเอาไหมเร็วเร็วเร็วเออเร็ว เออเร็ว เออเร็ว เดิน เสียงเร็ว เร็ว เดิน เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว มาเร็วมา เร็วเร็ว เจนะสอกลับบ้านแล้ว สิบแปด เมษา หกเจ็ดสอวันที่สิบแปด เกือบจะหกโมงเย็นแล้วโอเคนะสอ